ถ้าจะนับดูจริงๆนะตั้งแต่ทำคลิปมาน่ะ
ครับ
มันก็ไม่เคยหลุดเลยนะตั้งแต่ลูกน้อยทำมาน่ะ
อืม ครับ
ไปออกไปทำพิธีตรงไหนก็เข้าตลอดนะ
อืม
ถ้าจะนับที่แม่ไปขอเองนะก็เข้า 3-4 งวดแล้วเนาะ
อืมครับแม่
ที่ไปขอตาท่านน่ะ
ครับ
บางทีก็จะโทรให้ลูกศิษย์เขาลงให้
อ๋อต้องให้ลูกศิษย์เขาลงให้
เหมือนเดิม
สมมุติถ้าแม่เธอไปซื้อเองนี่เขา
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเขาไม่รับเลยใช่ไหมแม่
เขาไม่รับ
อืมครับ
ถ้าแม่ไปเอาตรงไหนเขาจะไม่รับ
เขาเห็นแม่นี่เขาเดินหนีเลยใช่ไหมแม่
ไม่เดินหนีเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่บอกว่าเขาไม่กล้ารับ เหมือนเดิมแหละ
อืม ครับผม
ลองหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่กล้ารับ
อืม ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
สวัสดีค่ะน้องนิว
ครับผมวันนี้ก็แอดมินเดินทาง
และน้องพารวยนิวพารวย
ครับผม
และ FC ทุกท่าน
ครับผมวันนี้ก็ใกล้เข้าห้องสอบแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
<chuckles> ใกล้จะเข้าห้องสอบแล้วนะครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับคิดว่าตาจะให้ไหมแม่งวดนี้
เมื่อวานแม่ไปจุดธูป
ครับ
ฝนก็รินเนาะ
ครับ
นึกว่าจะธูปจะไม่ไหม้
อ๋อ
ไหม้ดีด้วย
อ๋อ
ไหม้ตลอดจุด แป๊บเดียวเอง
ครับ จุด
ก็ตัวเดิม
ยังตัวเดิมยังไงแม่
ก็ตอนนั้นแม่บอกว่า911ใช่ไหม
ครับ
ตอนไปจุด ที่ตาแกให้118
118
เลขธูป
118หรือ811แม่
118
118อ๋อ อันนี้ไปจุดมานานหรือยังแม่
เมื่อวานตอนเย็นๆที่ฝนหยุดแล้วแม่ก็ไปกันไปดูนาแล้วก็เลยถือโอกาสไปขอท่านด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับผมแต่ว่าฝนก็ตก
ตอนนี้ ฝนตกปล่อยๆ
ครับ ถึงฝนตกธูปก็ยังไหม้ใช่ไหมแม่
ธูปไม่ดีด้วย ไม่ลมไม่อะไรก็อยู่เฉยๆก็ไม่เอาไม่เอา
อืม ครับ ครับ
นึกว่าแต่จะดับก็ไม่ดับถูกเป็นน่าแปลกมาก
ครับ ครับ อืม
แม่ก็เลยว่ามันตัวเก่านะ11
อืม
11ถ้าจะเพิ่มก็เป็น18เนาะ ถ้าจะแยก 2ตัว
อืม ครับผม
นอกนั้นแม่ก็ไม่ฝันอะไรก็ตัวเดิมนั่น
อ๋อครับครับผมแล้วไอ้เลขตัวนี้11ที่คุณแม่ว่ามันเป็นตัวเดิมเนี่ยแม่ฝันว่ายังไงแม่เลข11เนี่ยครับ
ที่แรกนะ แม่ฝันว่า ก็ว่าตาท่านมาบอก หรือยังไงตอนนั้นที่ออก
อ๋อฝันว่าเห็นอันทางทำน้ำไหลใช่ไหมแม่
ทางน้ำไหลอะ
อ๋อครับ
แต่เมื่อวานไปจุดธูปได้118
ครับ
แม่ก็เลย เอ๊ะก็ตัวเดิมนี่นะแต่จะเปลี่ยนเป็น9กับ8เท่านั้นแหละ
อ๋อครับครับผม มันจะเป็น911หรือไม่ก็เป็น811อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
อืมครับ แสดงว่าเลข11เนี่ยคุณแม่ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้นี่หลายรอบเลยใช่ไหมแม่
หลายรอบแล้ว เมื่อคืนก่อนก็ฝันแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหรอกเกี่ยวไม่รู้ฝันอะไรจำไม่ได้
ครับ อืมครับ
ก็เลยลูกก็ไปนาก็ชวนแม่ไปจุดธูปสิ
ครับ
มันจะตัวเดิมไหมไปจุดก็
ครับครับผม
มันน่าอัศจรรย์นะฝนก็ปล่อยๆธูปก็ไม่ดีด้วย
เออ ครับ
ไม่ดับ
ครับ
ก็ขึ้นมา118
118
ใช่
อืมครับครับแม่แล้วหลังจากที่แม่ไปจุดธูปขอตามาเนี่ยตาได้ตามมาเข้าฝันอะไรที่บ้านไหมแม่
ไม่ฝัน
ไม่ฝันเลย
เห็นเท่านั้นแหละ
อืมครับครับแม่
จะ
แล้ว
หรือว่าท่านไม่ให้ฝันมากตัว
หรือมันถูกอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
ท่านให้แล้ว
อ๋อไอ้ตัวนี้มันถูกอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับแล้วตัวนี้นี่แม่ได้ไปซื้อไปหยิบจับลอตเตอรี่มาหรือยังแม่
แต่เมื่อคืนเองยังไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเลย
อ๋อยังไม่ได้ซื้อเลย
ไปตอนตะวันใกล้จะตกดินแล้วล่ะตอนที่ฝนเข้าซานิดนึง
อืม ครับ ครับครับผมแล้วสมมุติถ้าคุณแม่จะซื้อเลขตัวนี้น่ะคุณแม่ต้องใช้คนอื่นไปซื้อใช่ไหมแม่
บางทีก็จะโทรให้ลูกศิษย์เขาลงให้
อ๋อต้องให้ลูกศิษย์เขาลงให้
เหมือนเดิม
สมมุติถ้าแม่ซื้อไปซื้อเองนี่เขา
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเขาไม่รับเลยใช่ไหมแม่
เขาไม่รับ
อืมครับ
ถ้าแม่ไปเอาตรงไหนเขาจะไม่รับ
เขาเห็นแม่นี่เขาเดินหนีเลยใช่ไหมแม่
ไม่เดินหนีเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่บอกว่าเขาไม่กล้ารับ เหมือนเดิมนี่แหละ
เออ ครับผม
ลองหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่กล้ารับ
อืมครับครับผม อืมเพราะว่าเลขคุณแม่เนี่ยมันถูกมากี่งวดแล้วแม่ <chuckles>
ถ้าจะนับดูจริงๆนะตั้งแต่ทำคลิปมาน่ะ
ครับ
มันก็ไม่เคยหลุดเลยนะตั้งแต่ลูกน้อยทำมา
เออ ครับ
ไปออกไปทำพิธีตรงไหนก็เข้าตลอดนะ
อืม
ถ้าจะนับที่แม่ไปขอเองนะก็เข้า 3-4 งวดแล้วเนาะ
อืมครับแม่
ที่ไปขอตาท่านนะ
ครับครับผม ก็ถูกมาติดๆเลยเนาะ
จ้ะ
ของอาจารย์น้อยนี่ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์นี่ถูกเยอะแต่ว่าเงียบใช่ไหมแม่
ไม่มีใคร ส่งข่าวอะไรมาให้
เออครับผม
เงียบเลยหรือว่าเขากลัวเขาจะใช้หนี้ใช้อะไรยังไม่หมดหรือยังไงเนาะเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน
อื ม ครับผม มันก็
ปลดหนี้ปลดสินเหมือนกับ พวก เหมือนกับหลายๆคนที่เรา
อืม
ที่เคย
ครับ
ได้แล้วก็ หนี้อาจจะเยอะเนาะ
ครับผมอันนี้คุณแม่กับอาจารย์น้อยก็เข้าใจอยู่เนาะ
จ้า
นะครับผมก็คือว่าใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วเนี่ยเหลือมากน้อยยังไงก็อย่าลืมคุณแม่กับอาจารย์น้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเพราะว่าก็ยากลำบากเนาะแม่เนาะกว่าจะไปทำพิธีขอมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ากว่าจะทำได้
อืมอาจารย์น้อยนี่ไปนั่งทำพิธีจนหลังขดหลังแข็งเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมสวดเป็น2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ตัวเลขมาคุณแม่ก็ฝนตกขนาดไหนก็ยังไปจุดธูปขอให้กับท่านผู้ชม
เมื่อวาน
อืม ครับ แล้วที่คุณแม่ฝันเกี่ยวกับเลขไอ้ตัว11911ตอนต่องวดเนี่ย
ต่องวดเลยเนาะ
ที่เกี่ยวกับศาล คุณแม่คิด
เกี่ยวกับศาลท่าน
เออครับ
ที่ ลูกนิวลูกน้องพาไปสร้างศาล
ครับ
แล้วตรงศาลนั้นก็ทำคลองน้ำ
เออ
น้ำก็เป็นขุดเป็นคลองนะ
เออ
เป็นคลองยาวๆข้างๆอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นคลองเหมือนเขาทำคลองไส้ไก่อะแต่มันเป็นคลองยังไม่ทำทีโค้งสลับอะไรทำเป็นคลอง
ครับผม ครับ
ร่องเดียว
ครับผม
แล้วก็มีน้ำหน่อยนึงแม่ก็เลยตี11
ครับ อืมครับคิดว่าเนี่ยคุณแม่คิดว่าตาเนี่ยท่านอยากได้ศาลมากไหมตอนนี้
ท่านก็อยากได้แต่ท่านก็ถ้าเราขอไว้ท่านก็คงจะเห็นใจเราอยู่
อืมครับ
ก็รู้ว่า ทางแม่เนี่ยก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะลงเยอะอะเนาะ
อืมครับผม
ได้นิดหน่อยก็ไม่พอสร้าง
ครับครับแม่
ทีนี้เมื่อวานแม่ไปขอท่านบอกว่า ตาลูกได้ทุนน้อยเนาะ ลูกขอเด้อขอให้ได้แตก3ตัว2ตัวบนล่าง
ครับ
แล้วก็3ตัว ถ้า แตกรุ่นนี้ตาให้แม่นๆแล้วก็ ถ้าได้จริงๆก็จะ ยกให้ท่านก่อนเข้าพรรษา
เออครับครับจะยกให้ท่านก่อนเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ
ขอให้ ใช่ ก็ว่าอย่างนั้นแหละเมื่อวานนี้
อืมครับ
แต่ที่ขอก็ไม่ได้ขอว่าแค่นี้นะขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆ
ครับ
ขอตลอดนั่นแหละ
อ๋อขอเรื่อยๆไม่ได้ขอแค่งวดนี้งวดเดียวเนาะแม่เนาะ
จ้า ถ้าได้งวดนี้ก็จะไปยกให้ท่านก่อ
อืม ครับ ครับ
นเข้าพรรษาไงถ้าเข้าพรรษาแล้วจะยกให้ท่านไม่ได้
อืม อ๋อมันจะเลยยามมันใช่ไหมแม่
มันจะเลยยาม
อืมครับ
ก็ห้ามยก
ครับ คล้ายๆกับตาที่อยู่ภูมิฟ้าผ่าใช่ไหมแม่
ใช่
ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้ศาลจริงน่ะท่านจะมาเข้าฝันบอกคนในครอบครัวใช่ไหมแม่
มาเน้นแต่แม่นี่แหละ
อ๋อ ครับผมหลักๆนี่มันเน้นแต่แม่เป็นหลักเลยเนาะแม่เนาะ
แม่บอกลูกบอกหลาน
อืม ครับ
ให้รักษาคำมั่นสัญญา
ครับ
ถ้าแม่ไม่บอกใครจะบอก
อื
ลูกก็ต้องเกรงแม่แหละเนาะ
มครับ เออครับแม่ก็ คิดว่าตาเนี่ยอยากจะได้แล้วมาสื่อสารกับคุณแม่เป็นหลักนะครับก็คือว่าถ้าถูกงวดนี้3ตัว2ตัวตรงๆเนี่ยก็อย่าลืมเนาะ
จ้า
ก็ช่วยกันสร้างศาลให้กับตาเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมเล็กน้อย อันมากจะเป็นมากหรือน้อยยังไงก็มันเป็นบุญเนาะแม่เนาะ
เป็นบุญ
อืมเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน
จ้า
นะครับมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอยู่นะแม่ว่า ถ้าเกิดมีโชคมีลาภกับคุณแม่กับอาจารย์งวดเนี้ยอยากจะมาสร้างอันที่อยู่ให้กับอันควายของคุณแม่เนาะเพราะว่าหลังคามันเปิงเห็นอาจารย์น้อยพูดไว้รอบก่อน
หลังคาก็เปิงหมด นอนจมโคลนอยู่นั่นน่ะ
เออฝนมัน
มันเปียกฝนก็ตกทุกวันเนาะ
อืมครับ ก็ ถึงว่าเนาะก็เดี๋ยวรอให้มีโชคมีลาภกับอาจารย์กับคุณแม่ในงวดนี้เนาะแล้วส่วนตัวเนี่ยคุณแม่คิดว่าที่ตาให้งวดนี้จะถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมแม่
อย่างนี้จุดธูปก็จุดง่ายอยู่นะ
อ๋อ
แม่คิดว่าน่าจะได้อยู่
ครับ
แม่มั่นใจว่าได้
แล้ว ครับครับผม ก็คือความฝันของคุณแม่เนี่ยตาไม่ได้มาบอกในลักษณะเหมือนงวดก่อนไหมแม่ที่ว่าอะไรนะที่คุณแม่ไปนั่งอยู่ตรงสามแยกแล้วตาเอาข้าวมาให้ เอาข้าวหรือเอาเนื้อนะแม่
เอาข้าวกับเนื้อแหละ
เออ
นั่งกินข้าวตรงสามแยก
ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันท่านให้ตีปริศนา
อ๋อ ครับครับ
แต่เมื่อวานไปจุดธูปมันก็11ขึ้น
เออ
118
หรือว่ามันจะเป็น11บ่แม่เนาะ
นั่นแหละ
เออครับ แล้ว บึงกาฬสัญจรบึงกาฬ ตอนคุณแม่จุดธูปเนี่ยคุณแม่ได้บอกไหมว่าอยู่สัญจรนะตา
บอกท่านหมดนั่นแหละบอกว่าบึงกาฬเด้อวันที่1
บอกอยู่เนาะ
มิถุนา
เออ ครับ
ถ้าจะให้ออกตัวไหนถ้าตาเห็นตัวไหนก็บอกลูกในธูป
ครับ
ให้เห็นชัดเจน
ครับ
ดูฝนปล่อยๆก็ไม่ดีด้วยนะเมื่อวานแม่ยังอัศจรรย์ใจเลยว่ากลัวธูปจะดับแต่ก็ไม่ดับ
เออ ครับผม ครับ ครับ อืมแต่ว่าก็มีส่วนเป็นไปได้นะแม่เพราะว่าบึงกาฬเป็นจังหวัดที่77มันอาจจะออก11ก็ได้เนาะแม่เนาะ
ใช่77ก็เอาเผื่อไว้ด้วย
เออ77เอาเผื่อไว้ด้วยกันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมแต่ว่าสงสัย11นี่ที่เลขที่คุณแม่ได้มามีเปอร์เซ็นต์ออกสูงเพราะว่าจังหวัด77เขาจะไม่ออกตรงๆนะแม่เขาจะออก11เนาะ
จะออกแบบ
อืม
ตัวที่มันข้ามกัน
เออตัวที่มันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ตัวตรงๆนะแม่เนาะ
จ้า
แล้วประกอบกับคุณแม่ฝันเลขตัวนี้กี่รอบแล้วแม่ที่แม่ฝันให้เลข11เนี่ยครับ
11ก็ฝันต่องวดแล้วก็ไปจุดธูปเมื่อวานนี่แหละ
อืมครับ
แล้ว678 678นี่คุณแม่ฝันยังไงนะคะแม่
ตอนนั้นฝันยังไงฝันเห็นตัวเลขลอยมา
อ๋อ
มี6 ลอยมามี 7แล้วก็มา8
ครับ ครับ อ๋อ หก
มันตัวมันชัดเป็นเขียนแทนที่จะเป็นตัวสีแดงแป๊ดให้เรามั่นใจเป็นสีขาวเหมือนชอล์กเหมือนคนนักเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนเมื่อก่อนน่ะ
อ๋อเหมือนชอล์กเขียนกระดานใช่ไหมแม่
เขียนกระดานให้นักเรียน อ่านกันน่ะ
อ๋อเหมือนชอล์กเขียนกระดานเนาะแม่เนาะ
มันจะเขียนลอยเป็น ลอยในอากาศเลยนะแต่เป็นสีขาว
อ๋อมันลอยมั่วที่คุณแม่จับมาใส่กันใช่ไหมแม่
มันมาทีละตัวแต่มาเรียงทีละตัวแล้วก็เรียงรวมกันเป็น3ตัว
อ๋อ
แม่ทำไมไม่มาสีแดงไม่ว่างี้
อืมครับ
พอจะมั่นใจหน่อย
ครับ
เป็นสีขาว
ครับ อืมแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะขอแค่เป็นตัวเลขที่เห็นชัดก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
แต่ตัวเลขที่เห็นชัดแม่ก็ว่า มีเปอร์เซ็นต์ถูกอยู่นะ
อืมครับ ไม่แน่ตาอาจจะมาให้ก็เป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็นได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ถ้าท่านให้ก็มันก็ได้ทุกงวดนะ
อืม
แต่งวดนี้แม่อยากได้3ตัวแม่ก็นอนแม่ก็อธิษฐานขอท่านทุกคืนนั่นแหละ
ครับ ครับครับผมอยากได้3ตัวตรงๆเนาะเผื่อจะได้สร้างศาลให้ท่านใหม่เนาะแม่เนาะ
ใช่
อืมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับแม่พันธุ์ครับ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ